สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องของน้องขวัญพาบ้านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันใน อี พี ที่ ห้าสิบสาม นะคะ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนานะคะ ก็เหมือนดังเช่นเคยนะคะ คือเมื่อเช้านี้ แม่ค้าไม่ได้ลงคลิปนะคะ เนื่องจากแม่ค้าออกกะดึกมาทำงานกะดึกหลายวัน รู้สึกไม่ไหวค่ะ เลยไม่ได้ลงคลิปให้ช่วงเช้านะคะ แม่ค้าชดเชยให้ในช่วงเย็นนะคะ เราก็มาพบกันในช่วงเย็นๆนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ว่างเว้นจากภารกิจช่วงเช้านะคะ เป็นเวลาพักผ่อนนะคะ ก็เข้ามาชมคลิปของน้องขวัญพาบ้านในช่วงเย็นๆนี้นะคะ คลิปของเรานะคะเป็นพระบ้านๆราคาหลักร้อยนะคะ เน้นย้ำว่าราคาหลักร้อยนะคะ ลูกค้าใหม่นะคะ ฝากฝากลูกค้าใหม่ที่เข้ามารับชมคลิปของน้องขวัญพาบ้านนะคะ ช่วยกรุณากดติดตามนะคะ กดถูกใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของน้องนะคะ และพี่ก็จะไม่พลาดใน อี พี ถัดๆไปถ้าน้องมีพระบ้านๆมาลงคลิปให้รับชมและรับฟังนะคะ ช่องทางการติดต่อของร้านเราก็ตามเบอร์โทรที่ปรากฏเลยค่ะ ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด เก้า ห้า หก สี่ สี่ นะคะ หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ อยากได้ภาพเพิ่มเติมก็ทัก ไอ ดี ไลน์ น้องนะคะ น้องจะส่งภาพเพิ่มเติมให้ก็ ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด เก้า ห้า หก สี่ สี่ เช่นกันค่ะ ทางร้านของเรานะคะก็มีระบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้าใหม่ยิ่งไม่ต้องเป็นกังวลใจนะคะ ว่ากลัวจะไม่ได้รับของนะคะ ลูกค้าใหม่นะคะ เก็บเงินปลายทาง น้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ รับของกับเจ้าหน้าที่ถึงหน้าบ้านแล้วก็ชำระเงินเลยนะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะที่สะดวกโอน รายการโอนน้องส่งฟรีทุกรายการนะคะ เพื่อกระชับเวลาให้กับพี่ๆนะคะ น้องขอความกรุณานะคะ พี่ๆท่านใดนะคะที่เข้ามาชมแล้วนะคะ คลิปของ ชมคลิปของน้องจนจบรายการนะพี่นะ เพื่อมีพระบางรายการนะคะ ที่พี่กำลังตามหานะคะ หรือว่าจะถูกใจพระบางรายการของช่องน้องขวัญพาบ้านนะคะ เพื่อกระชับเวลาน้องก็จะลงคลิปให้เร็วๆนิดนึง เพื่อพี่ๆจะได้ดูจนจบนะคะ สิ่งที่น้องเน้นย้ำทุก อี พี เลือกให้พี่ๆเลือกเอาที่ถูกใจพี่ๆจริงๆนะคะ เลือกตรงความตาม ตรงตามความต้องการ ขอให้พี่ถูกใจ แล้วก็ปิด ได้เลยนะคะ เราก็ไปที่เหรียญแรกเลยนะคะ รายการแรก น้องขออนุญาตปรับกล้องนะคะ เราไปที่รายการแรกเนาะ รายการแรกนะคะ รายการแรกเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะ เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะคะ นครปฐมนะคะ เป็นเหรียญรูป เป็นแฉกๆแบบนี้นะคะ รูปทรงสวยๆคลาสสิกนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นพระราหู ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ด้านหน้านะคะ เนื้อหาเก่าๆเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ เนื้อหาเก่าๆสวยๆเลยนะคะ หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องเนาะ รายละเอียดตามที่เห็นเลยนะคะพี่คะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นรูปราหูนะคะ เป็นรูปพระราหูเนี่ยค่ะ เหรียญนี้มีรอยจานนะพี่นะ มีรอยจาน มีการใช้นะคะ เหรียญนี้ผ่านการใช้งานแล้วเนาะ น้องคิดว่านะ เพราะว่าลักษณะเหรียญสึกแล้วนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นรูปพระราหู เหรียญนี้นะคะ สวยๆคลาสสิกนะคะ สวยๆเดิมเลยค่ะ เปิดประเดิมที่เหรียญแรกอยู่ที่ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ รายการนี้ห้าร้อยค่ะ รายการที่สอง รายการที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ วัดบางกระเบานะคะ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เป็นเหรียญกลมๆนะคะ ด้านหน้านะคะ ขอบข้าง ด้านหลังนะคะ เป็นเหรียญรุ่นเจริญลาภนะคะ นี่นะคะ หลวงพ่อจาดนะคะ เนื้อหาตามนี้เลยค่ะ รายละเอียดตามที่เห็นเลยพี่ขา สวยๆเดิมๆเลยนะคะ เหรียญนี้ สวยๆเดิมๆนะ นี่นะคะ รายละเอียดตามนี้เลยจ้ะ ขอบข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ เป็นรุ่นเจริญลาภนะคะ รายละเอียดด้านหลังแบบนี้นะคะ เป็นพระปิดตาแล้วก็เป็นเหรียญกลมๆนะคะ เป็นเหรียญกลมๆ สวยๆเลยค่ะ พี่ขาสวยๆเลยค่ะ สะดวกปิดทักหาน้องเลยนะคะ อยากปิดนะคะ สายตรงโทรหาน้องได้เลยนะคะ เหรียญนี้ อยากได้ภาพเพิ่มเติมก็ทัก ไอ ดี ไลน์หาน้องนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เนื้อหาแบบนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยนะคะ ห้าร้อย รายการที่สาม รายการที่สามเป็นเหรียญพระครูวินัยธรรมอินทร์นะคะ สร้างในปีสองสี่เจ็ดสาม เป็นเหรียญเสมาเก่าๆนะคะ พี่ขาเป็นเหรียญเสมาเก่าๆเลยนะ เหรียญนี้นะ นี่นะคะ รายละเอียดตามที่เห็นเลยค่ะ สร้างในปีสองสี่เจ็ดสามนะคะ นี่นะคะ พระครูอินนะคะ เนื้อหาสาระตามที่เห็นเลยนะคะ เป็นเหรียญเก่าๆนะคะ เหรียญนี้ พระครูวินัยธรรมอินนะคะ ถ้าน้องออกเสียงผิดน้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ พี่ขา รายละเอียดตามที่เห็นเลยนะคะ เนื้อหาตามที่เห็นเลยค่ะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ รุ่นนี้เหรียญนี้เก่านะคะ เก่า ด้านหลังนะคะ ด้านหลังลายอักขระอย่างชัดเจนนะคะ อักขระอย่างชัดเจนนะคะ เหรียญนี้นะคะ แบ่งปันอยู่ที่ สี่ร้อย สี่ร้อย นะพี่นะ รายการที่ห้า อ๋อ รายการที่สี่ รายการที่สี่เป็นพระครูอุทัยธรรมวินิตนะคะ พระครูอุทัยธรรมวินิต เป็นเหรียญเสมานะคะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ พระครูอุทัยธรรมวินิต เป็นเหรียญเสมานะคะ เป็นเหรียญเสมาเนื้อลงทองแดงรมดำเก่าๆนะคะ รายละเอียดตามที่เห็นเลยนะคะ เหรียญนี้ นี่นะคะ ด้านหลังค่ะ เหรียญนี้แบ่งปันอยู่ที่ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ รายการที่ห้า รายการที่ห้าเป็นหลวงพ่อโตวัดยางนะคะ หลวงพ่อโตวัดยางสร้างในปีสองสี่เก้าหก นี่ค่ะ เนื้อหาสวยๆเลยนะคะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะพี่คะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ สะดวกปิดปิดเลยนะคะ เหรียญนี้อย่าช้านะพี่นะ เหรียญนี้อย่าช้า ปิดได้ปิดจ้ะ นี่นะคะ ด้านหน้านะคะ นี้รายละเอียดด้านหลัง ด้านหลังเนื้อหาตามนี้เลยนะคะพี่คะ ด้านหลังเนื้อหาตามนี้เลยนะ ด้านหลังนะคะ ด้านหน้า หลวงพ่อโตนี้แบ่งปันอยู่ที่หกร้อย หกร้อยนะคะ รายการนี้ รายการที่หก รายการที่หกเป็นหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ หลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะคะ พี่ขาดูสิคะ ดูผิวหน้าเก่าๆนะคะ นี่นะคะ นี่เนื้อหาตามที่เห็นเลย เนื้อหาตามที่เห็นนะคะ พี่ขา รายละเอียดตามที่เห็นเลยค่ะ ผิวเก่าๆสวยๆนะคะ ตอกพอจุดนี้นะคะ เนื้อหาตามที่เห็นเลยนะคะ ขอบข้าง ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ รายละเอียดตามนี้เลยนะคะ วัดหลักสี่นะคะ รายละเอียดตามนี้เลยนะคะ พี่ดูสิคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ พี่เก่าๆนะคะ เนื้อหาเก่าๆเลยนะคะ เหรียญนี้ สวยๆเดิมๆค่ะ หลวงพ่อขาววัดหลักสี่นี้แบ่งปันอยู่ที่ห้าร้อยนะคะ ห้าร้อย รายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญขวัญถุงของหลวงพ่อเขียนนะคะ หลวงพ่อเขียน วัดสำนักขุนเนนพิจิตรนะคะ นี่นะคะ เป็นเหรียญกลมๆนะคะ เป็นเหรียญกลมๆ ขอบข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ เป็นเหรียญขวัญถุงนะคะ สร้างในปีศูนย์ห้านะพี่นะ ปีศูนย์ห้า นี่นะคะ รายละเอียดตามที่เห็นเลยพี่คะ หลวงพ่อเขียนนะคะ นี่รายละเอียดตามนี้เลยจ้า หลวงพ่อเขียน วัดสำนักขุนเนนนะคะ ขอบข้างนะคะ รายละเอียดด้านหลัง นี่นะคะ รายละเอียดด้านหลังนะคะ เนื้อหาตามนี้เลยค่ะ สวยๆนะคะ สวยๆ นี่นะคะ ด้านหลังค่ะ เหรียญหลวงพ่อเขียนนี้แบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยนะคะ รายการที่แปด รายการที่แปดพี่จ๋าสำหรับพี่ใดที่ท่านใดที่ตามหาพระเก่าๆนะคะ ชื่นชอบพระเก่าเก็บสะสมพระเก่ารายการนี้นะคะ พระพุทธชินราช พระพุทธชินราชพี่ดูพี่ดูสิคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ดูสิคะ เก่าๆแบบนี้น้องบอกได้เลยว่าหายาก หายากนะคะ น้องก็นานๆได้เจอเนาะ นานๆได้เจอมีติดไม้ติดมือมาฝากนะคะ วันนี้ นี่นะคะ พระพุทธชินราชนะพี่นะ พระพุทธชินราช เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะพี่ขา เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะ ดูลักษณะแล้วเก่ามากนะคะ เหรียญนี้ ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ พระพุทธชินราช ด้านหลังนะคะ ด้านหน้าค่ะ รายการนี้เก่ามากนะคะ เก่าๆนะคะ พี่รู้ลักษณะกรอบที่ใส่นะคะ เลี่ยมกรอบเก่าๆ เหรียญเก่าๆนะคะ เหรียญนี้สวยๆเดิมๆนะคะ น้องแบ่งปันอยู่ที่แปดร้อย หายากนะคะ บอกเลยนะคะว่าหายาก แบ่งปันอยู่ที่แปดร้อย รายการที่ เก้า เต่าหลวงปู่หลิวนะคะ เป็นเต่าไซส์ใหญ่นะพี่นะ เต่าหลวงปู่หลิวเป็นเต่าไซส์ใหญ่นะคะ วัดไร่แตงทองเนาะ นี่นะคะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะ รายการนี้ นี่สวยๆเดิมๆเลยค่ะพี่ขา เต่าหลวงปู่หลิวค่ะ เนื้อหาตามนี้นะคะ นี่นะคะ เต่าหลวงปู่หลิวนี้แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยนะคะ สี่ร้อย เต่าไซส์ใหญ่ รายการที่สิบ รายการที่สิบเป็น อ่า พระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษ น้องขออนุญาตเปิดให้ดูนะคะ น้องขออนุญาตเปิดให้ดูเพราะว่าได้มาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ พระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ ขออนุญาตเอาออกให้ดูนะคะ นี่ พระพุทธที่ยี่สิบห้าศตวรรษ รายการนี้ไม่ได้เลี่ยมสกรอบนะคะ ไม่ได้เลี่ยมใส่กรอบนะ มีกล่องให้แบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อตะกั่วแบบนี้นะคะ ด้านหลัง รายละเอียดด้านหลังค่ะ ด้านหน้า นี่นะคะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะ พี่คะ สวยๆเดิมๆนะคะ คลาสสิกมากนะคะ เหรียญนี้ คลาสสิกมากนะคะ นี่นะคะ ยี่สิบห้าศตวรรษนี้แบ่งปันอยู่ที่ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ ได้ใส่กล่อง ใส่กล่องแบบนี้นะคะ ไม่ได้ใส่ ไม่ได้เลี่ยมกรอบให้นะ รายการนี้ ยี่สิบห้าศตวรรษ รายการที่สิบเอ็ด พระผงนะคะ พระเนื้อผงนะคะ หลังยัน หลวงพ่อสด วัดปากน้ำภาษีเจริญนะ ใส่กรอบกันน้ำให้สวยๆเลยค่ะ เหรียญนี้ เหรียญนี้นะคะ นี่นะคะ ใส่กรอบกันน้ำให้สวยๆเลยนะคะ นี่รายละเอียดแบบนี้นะคะ เป็นพระผงนะคะ พระผง เป็นองค์เล็กๆ องค์ไม่ใหญ่นะคะ องค์เล็กๆ ไม่ใหญ่สวยๆเดิมๆเลยค่ะพี่คะ พร้อมใช้งานนะคะ พร้อมคล้องเลยนะคะ เก็บไว้ให้ลูกหลานได้นะคะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยค่ะพี่คะ รายการนี้แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองเป็นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ จังหวัดระยองนะคะ นี่นะคะ น้องได้มาแบบนี้เลยนะคะ ใส่ใส่ซองผนึกไว้แบบนี้นะพี่นะ ใส่ซองผนึกไว้แบบนี้เลยนะคะ เจ้าของให้มาแบบนี้ น้องได้มาแบบนี้เลยนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ดูนะ ขออนุญาตเปิดให้ดูนะคะ นี่นะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ เป็นเหรียญกรรมการ นี่นะคะ ตอกโค้ดชัดเจนนะคะ พี่ขาตอกชัดเจนนะคะ รายละเอียดตามที่เห็นเลยนะคะ พี่ขา รายละเอียดตามที่เห็นเลยนะคะ เนื้อเนื้อหาตามนี้เลยพี่ขา เนื้อหาตามนี้เลยเนาะ สวยๆแบบนี้พี่สนใจปิดปิดได้นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ภาพอาจจะไม่ชัดเจนอาจที่จะเป็นเป็นที่แสงไฟหรือว่ามุมกล้องของน้องนะคะ ภาพอาจจะไม่ชัดเจนนะพี่ พี่ขอภาพเพิ่มเติมน้องได้นะคะ นี่นะคะ มีรูปดอกบัวมุมสองดอก ตามนี้เลยค่ะพี่คะ ภาพอาจไม่ชัดเจน พี่ทัก ไอ ดี ไลน์หาน้องนะ เดี๋ยวน้องส่งภาพให้นะคะ หลวงปู่ทิมนี้แบ่งปันอยู่ที่หกร้อย รายการนี้หกร้อยนะคะ รายการนี้หกร้อย นี่นะคะ ได้น้องส่งให้พร้อมถุงแบบนี้เลยนะคะ สองซิปล็อกที่จะผนึกไว้แบบนี้นะคะ หกร้อย รายการที่เจ รายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามเป็นเหรียญกันภัยนะคะ หลวงปู่แพ้ววัดรางมันนะคะ จังหวัดนครปฐม นี่นะคะ พี่ดูสิคะ คลาสสิกขนาดไหนนะคะ ใส่กรอบกันน้ำให้แบบนี้ ด้านหลังนะคะ หลวงปู่แพ้วนะคะ วัดรางมันจังหวัด นครปฐมนะ พี่ดูสิคะ ความคลาสสิก สวยๆ คลาสสิกแบบนี้นะคะ ถูกใจหรือเปล่าคะแบบนี้นะคะ นี่นี่ หลวงปู่แพ้วนะคะ หน้าชัดๆ คมๆนะคะ เป็นเหรียญกันภัยนะพี่นะ เป็นรุ่นพิเศษ เนื้อหาสาระตามที่เห็นเลยนะ เนื้อหาสาระตามที่เห็นน้องพยายามลงกล้องให้ชัดเจนแล้วนะคะ เนื้อหาแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ ด้านหลัง ด้านหลังแบบนี้นะคะ มีโค้ดชัดเจนนะคะเหรียญนี้มีโค้ดชัดเจนนะน้องบอกเลย ชัดเจนนะคะ น้องพยายามลงกล้องให้ชัดเจนนะ ด้านหลังนะคะ ด้านหน้า หลวงปู่แพ้วเหรียญนี้แบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยนะคะ รายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ เป็นเหรียญเตารีดหลังหนังสือ พี่ดูสิคะ ดูสิคะ เก่าๆแบบนี้ การเลี่ยมกรอบแบบนี้ หายากแน่นอนน้องบอกเลย ดูกรอบกระเช้านี่คะ กรอบเก่าๆนะคะ นี่นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะ เลี่ยมกรอบเก่าๆ รายละเอียดตามนี้นะคะ เป็นหลังเตารีด เป็นเหรียญเตารีดนะคะ นี่นะคะ เป็นเหรียญเตารีดหลังหนังสือ ดูลักษณะการเลี่ยมกรอบนะคะ เก่าๆมากนะคะ เก่าๆๆรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่หกร้อย หลวงปู่ทวดนี้หกร้อยนะคะ รายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าเป็นเหรียญพ่อท่านเขียวนะคะ สร้างในปีสองห้าหนึ่งสาม นี่นะคะ เป็นเหรียญเก่าๆนะคะ เก่าๆเลยน้องบอกเลยนะคะ เหรียญนี้จริงๆแล้วน่าจะมีกรอบพลาสติกปิดนะ น้องคิดว่านะตอนแรก แต่ว่าตอนนี้ไม่มีนะคะ น้องได้มาก็ไม่มีกรอบแล้ว แต่ดูลักษณะแล้วน่าจะผ่านการใช้งานนะคะ เป็นเหรียญเก่าๆนะพี่นะ เป็นเหรียญเก่าๆ กรอบน่าจะแตกหรืออะไรน้องไม่ทราบจริงๆน้องได้มาสภาพนี้เลย พ่อท่านเขียวนะคะ นี่เหลือหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นยันชัดเจนนะคะ ด้านหลังเป็นยันพระชัดเจนนะคะ รายละเอียดตามที่เห็นเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ เหรียญนี้แบ่งปันอยู่ที่หกร้อย หกร้อยนะคะ รายการที่สิบหก รายการที่สิบหก คือหลวงพ่อสว่างนะคะ ปีสองห้าหนึ่งห้า หลวงพ่อสว่างนะคะ นี่นะคะ ใส่กรอบกันน้ำให้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ออกจากวัดคฤหบดีสงฆ์นะพี่นะ ด้านหลังนะคะ นี่ หลวงพ่อสว่างนะคะ รายละเอียดแบบนี้เลยค่ะพี่คะ เนื้อหาตามนี้เลยนะคะ เหรียญนี้ใส่กรอบให้สวยๆคลาสสิกดีนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ รายละเอียดแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ รายการนี้แบ่งปันอยู่ที่ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดเป็นเหรียญพระอาจารย์แดงนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์แดงพี่ขาใส่กรอบเงินสวยๆคลาสสิกมากเลยนะคะ เหรียญนี้ใส่กรอบเงินคลาสสิกมากเลยนะคะ ดูสิคะ กรอบเก่าๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ พระอาจารย์แดงนะคะนี่ พี่ดูสิคะ ใส่กรอบสวยๆคลาสสิกมากเลยนะคะ รายการนี้ มีรอยจานชัดเจนนะคะ มีรอยจานชัดเจน เหรียญพระอาจารย์แดงนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะพี่นะ ด้านหลัง ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ รายละเอียดตามที่เห็นเลยนะคะ พี่ขา นี่นะคะ พระอาจารย์แดงเหรียญนี้แบ่งปันอยู่ที่หกร้อย สวยๆคลาสสิกหกร้อยค่ะ รายการที่สิบเก้า อ๋อ รายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดเป็นพระผงข้างรัศมี พระผงข้างรัศมีนะคะ นี่ เนื้อหาตามเห็นเลยนะคะ อันนี้น้องไม่ทราบแน่ชัดว่าออกจากวัดไหนนะคะ แต่ว่าใส่กรอบเงินสวยๆคลาสสิกนะคะ ใส่กรอบเงินสวยๆคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะ พี่ขา พี่ขา ดูสิคะ ข้างรัศมีแผ่ออกแบบนี้นะคะ เนื้อหาแบบนี้เลยนะคะ รายละเอียดตามที่เห็นเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ผิวสวยๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ตอกยัน เอาเขาเรียกว่าอะไร ประทับตาเจดีย์วัดอะ ประทับตา แต่น้องไม่แน่ชัดนะว่าเป็นวัดไหนแน่นอน พี่ดูเอาเองนะคะ พี่ดูเอาเองเลยนะคะ ถ้าพี่ถูกใจพี่ปิดนะคะ เหรียญนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เหรียญนี้ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ใส่กรอบเงินคลาสสิกมากเลยค่ะ ด้านหลัง ด้านหน้านะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ รายการนี้แบ่งปันอยู่ที่ห้าร้อยนะคะ ห้าร้อย สิบ รายการที่สิบเก้า เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จน้องไม่ทราบที่นะคะ ว่าออกจากวัดไหนแน่นอนนะคะ พระสมเด็จนะคะ แต่พี่ดูผิวนะคะ นี่ผิวแบบนี้เลยนะคะ รายละเอียดผิวแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ พี่ขา สวยๆนะคะ ผิวนะคะ รายละเอียดตามที่เห็นเลยนะคะ พระสมเด็จนี้แบ่งปันอยู่ที่ห้าร้อย ห้าร้อย แล้วรายการสุดท้ายนะคะ รายการสุดท้ายนะคะนี่นะคะ รายการสุดท้ายน้องได้มานะคะ เป็นรายการพิเศษเป็นเดือยงูเหลือมนะพี่นะสำหรับท่านใดที่ตามหานะคะ เพื่อจะเก็บนะคะ เดือยงูเหลือมนะคะ ใส่กรอบพร้อมผ้ายันนางกวักแบบนี้นะคะ นี่นะคะ สวยๆนะคะ เดือยงูเหลือมนี้แบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบนะคะสำหรับท่านใดที่ตามหา ค่ะวันนี้นะคะน้องก็มีพระมาแนะนำจำนวนทั้งหมด ยี่สิบ รายการนะคะ ไม่ทราบว่าถูกใจโดนใจพี่ๆที่รับชมรับฟังกันอยู่หรือเปล่านะคะ หากพี่ๆถูกใจเหรียญไหนนะคะ สนใจนะคะ อยากปิดหรืออยากได้ภาพเพิ่มเติมทัก ไอ ดี ไลน์หาน้อง หรือจะสายตรงโทรหาน้องเลยก็แล้วแต่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องขวัญพระบ้านนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของน้องจนจบรายการนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ฝากพี่ๆเลือกเอาที่ชอบ เลือกเอาที่ถูกใจตรงตามความต้องการของพี่ๆนะคะ เพื่อที่จะเก็บไว้สะสม เก็บไว้บูชาไปเก็บเป็นเครื่องรางของขลังนะคะ แต่สิ่งที่น้องมีให้ทุก อี พี คือราคาแบ่งปัน ราคาเป็นกันเองนะคะ ติดขัดอะไรโทรมาพูดคุยกันได้เนาะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องก็ขอฝากพี่ๆนะคะ กดติดตามช่องของน้องนะคะ เพื่อพี่ๆจะไม่ได้พลาดใน อี พี ถัดๆไปนะคะ เพราะว่าหาก อี พี นี้พี่ยังไม่ถูกใจพระที่น้องเอามาลงให้ดูเนาะ พี่ก็สามารถรอชมพระบ้านๆใน อี พี ถัดไปนะคะ ถ้าพี่กดติดตามช่องของน้องนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องขวัญพระบ้านก็ต้องขอสวัสดีค่ะ